สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ วันนี้นะคะ 18 บวกของเรา EP ที่ 14 นะคะ 14 อีกครั้งนะคะ 14 อีกครั้งนะคะ EP ที่ 14 นะคะ ของคุณและคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ วันหยุดนะคะ เขาอยากจะพาคุณ ไปที่ไหน นะคะ เขาอยากจะพาคุณไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ และเขาคือเลขอะไรคะ เลข 7 ค่ะ เลข 5 นะคะ เลข 3 ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ในวันหยุดเขาอยากจะพาคุณไปที่ไหนนะคะ อ่านยาวๆไปเลยเนอะ เปิดไพ่ทีเดียว คนคนนี้นะคะ ที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ เขา เป็นคนชอบนั่งชิงช้านะคะ เขาบอกว่า ในอีก 4 เดือนข้างหน้านะคะ ที่จะเจอกันนะคะ หรือไม่ก็ในวันหยุดถ้ามีโอกาสนะคะ เขาอยากจะพาคุณน่ะ ไปที่ที่ ใน ธรรมชาตินะคะ แหล่งธรรมชาติเลยนะคะ อาจจะมี การแบบว่าให้ผู้หญิงนะคะ นั่งตักคุณผู้ชายนะคะ เสื้อผ้านี่ก็คือถอดออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ ให้คุณผู้หญิงนะคะ แบบว่าจับหน้าอกของตัวเองนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ก็จะจับเอวของคุณผู้หญิงไว้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองนะคะ เขาก็อยากจะนวดหัวนวดอะไรให้คุณผู้หญิงนะคะ ตัวคุณผู้ชายนะคะ แล้วบางครั้งเขาก็อยากจะให้คุณผู้หญิงนอนที่โซฟานะคะ แล้วเขาก็จะใช้มือของเขานะคะ ลูบไล้นะคะ ตั้งแต่หน้าอกนะคะ ลงไปจนถึง หน้าท้องนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ จะมีขนที่หน้าอกนะคะ มีหนวดมีเครานะคะ ส่วนผู้หญิงนะคะ จะเป็นคนผมสีทองทองนะคะ ผมหยิกนะคะ มีหน้าอกที่สวยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ จะชอบ ผมนะคะ ชอบเล่นผมของคุณผู้หญิงนะคะ แล้วส่วนคุณผู้หญิงคนนี้นะคะ จะแบบ เป็นคนที่แบบว่าอยากจะให้ผู้ชายนะคะ ดื่มน้ำแล้วก็ มีอะไรกัน ที่ ทะเลนะคะ บางคนก็อยากจะแบบว่าไปมีอะไรกันแบบไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มีอะไรกันในแหล่งน้ำแถวนั้นนะคะ จะมีตอน วันนั้นที่ไปน่ะจะเป็นวันที่ ประมาณ ขึ้น8ค่ำนะคะ ขึ้น8ค่ำ ข้างขึ้นนะคะ8ค่ำ เขาอยากจะไปแบบ ไปผ่อนคลายกันนะคะ ที่ทะเลนะคะ หรือแหล่งน้ำต่างๆนะคะ ว่าที่เราถามเนาะ เราถามว่าถ้าวันหยุดเขาอยากจะไปมีอะไรกับคุณที่ไหนเนาะ เขาจะบอกว่าที่ทะเลหรือไม่ก็แหล่งน้ำธรรมชาติเนาะ ตัวคนผู้ชายนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณผู้หญิงนะคะ กินไอศกรีมโคนนะคะ อยากจะให้คุณผู้หญิงแบบ ลูบคลำอันนั้นของคุณผู้ชายเนาะ หากมีอะไรกันแล้วนะคะ คุณและเขาจะแบบ เหมือน แยกทางกัน เหมือนกับว่า พอเสร็จกิจแล้วอะไรเงี้ย คุณและเขาอะก็คือจะหันหลังให้กัน หันหลังให้กัน แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มใหม่ เริ่มใหม่โดยการแบบ เขาจะจับคุณผู้หญิงน่ะ ให้คุณผู้หญิงอะอ้าปาก แล้วก็ให้คุณผู้หญิงน่ะ กินไอศกรีมโคนของเขานะคะ อันนี้ตอนนี้ก็คือจะให้คุณผู้ชายอะนั่งลง แล้วก็ให้คุณผู้หญิงกินไอศกรีมโคนอะ อันนี้มันน่าจะเป็น 40 บวกแล้วอะ ไม่ใช่ 18 แล้ว แล้วก็มองว่าคุณผู้หญิงนะคะ เมื่อก่อนเนี้ย คุณผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้ หรือว่าผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะมีตัวเลือก มากกว่า 2 ตัวเลือกนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ แต่ณตอนนี้อะ คนคนนี้นะคะ คุณหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลาเนี้ย เขาไม่ได้เลือกใครแล้วนะคะ เขาเหลือแค่คุณแค่คนเดียวนะคะ หรือไม่ตัวคุณเองก็เมื่อก่อนนี้ตัวคุณเองก็อาจจะมีตัวเลือกเนาะ แต่ตอนนี้คุณไม่ได้เลือกใครแล้วนะคะ ก็เหลือแค่คนที่คุณโฟกัสอยู่แค่คนเดียวนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายออกมาว่าคุณทั้งสองคนนะคะ รักกันนะคะ รักกันนะคะ อยากจะแบบมี passion ต่อกัน อยากที่จะสานสัมพันธ์กันนะคะ บางคนอาจจะได้เคยที่จะแบบ พบเจอกันมาประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมา คุณและเขาอาจจะได้เจอกันมาแล้วนะคะ แล้วก็แบบได้สานสัมพันธ์กันมาแล้วนะคะ เมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ กำลังมองว่าคุณและเขาทั้งสองคนมีความสุขมากๆนะคะ ส่วนคุณผู้ชายนะคะ ก็กำลังณตอนนี้เขากำลังนึกถึงวันนั้นน่ะที่คุณผู้หญิงอาจจะแบบ เคยทำให้เขาอ่ะเคยกินไอศกรีมให้เขาก็ได้นะคะ นึกถึงวันนั้นน่ะ ก็เลยแบบ ในอนาคตข้างหน้าเขาก็เลยอยากที่จะให้คุณผู้หญิงอ่ะ ทำให้เขา กินไอศกรีมให้เขาอีกอะไรประมาณนี้ การดู 18 บวกของไอวี่นะคะ ก็ เป็นการดู อ่านไพ่ ให้ไพ่ 18 บวกเล่าเรื่องนะคะ และไอวี่ก็เป็นคนอ่านไพ่นะคะ ก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็คิดว่าเรามาฟังกันแบบสนุกสนุกเนาะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปใส่ใจอะไรมากมายเนอะ โอเค แล้วถ้าชอบคลิปวิดีโอไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน ธาตุที่เข้ามาดูในวันนี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะ จะเป็นธาตุลม ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินนะคะ คนที่แรนดอมเข้ามาดูนะคะ โอเคค่ะ ขอให้คุณนะคะ มีความสุข แล้วก็ประสบผลสำเร็จในความรักนะคะ ความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอนะคะ หนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกันนะคะ ปรึกษาหารือกันให้ดีนะคะ ทุกคน ขอให้คุณนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ